ต้องบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเหมือนสะพานเนาะที่เชื่อมความเข้าใจให้คนสื่อสารกัน เพราะฉะนั้นต่อให้นะคะ grammar เราไม่เป๊ะ 100%สุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณมีวิธีที่จะสื่อสารเขาเข้าใจตรงกัน แค่นั้นเท่ากับว่าภาษาเนี่ยได้ทำหน้าที่ของมันอย่างดีที่สุดแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับเมลในรายการกล้าท้าฝัน Sunsilk ฝึก Sis รายการที่จะต่อจุดความรู้สานฝันให้กับผู้หญิงยุคใหม่ ผมสวยมั่นใจอะไรก็เป็นไปได้ ด้วยหลักสูตรที่ให้สาวๆได้พิชิตทุก skill สำหรับคลาสเรียนที่ 7 ของเราในวันนี้นะคะเมลก็จะพาสาวๆทุกคนเนี่ยมาดูเทคนิคการฝึกภาษาอังกฤษกันเรียกได้ว่าเป็น 5 เทคนิคเก่งภาษาได้โดยใช้ไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันกันค่ะ ต้องบอกก่อนว่าภาษาอังกฤษเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นภาษาที่มีความสำคัญมากๆ เป็นภาษาสากลแล้วก็แทบจะเป็นภาษาที่ 2 กันไปแล้วนะคะสำหรับสาวๆที่อยากฝึกภาษาอังกฤษให้เก่งนะคะ เพื่อนำไปต่อยอดใช้ในการทำงานใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองในด้านอื่นๆ มากขึ้นเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเตรียมปากกามาจด trick จากแขกรับเชิญของเรากันได้เลยนะคะ จบคลาสเรียนเนี่ยรับรองว่าสาวๆจะได้ trick การฝึกภาษาอังกฤษที่ดีมากๆ แล้วก็สามารถจะพูดภาษาอังกฤษกันได้อย่างไม่เขินอายแน่นอนค่ะทุกคน ว่าแล้วก็ไปพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่นค่ะณัชชานันท์เลงอรุณวงศ์นะคะ หรือว่านุ่น English AfterNoonz ค่ะ
ก่อนที่จะไปเข้าเรื่อง 5 เทคนิคกันนะคะ ขอสัมภาษณ์ครูนุ่นนิดนึงดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นของครูนุ่นในการมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นมายังไงคะ
คืออย่างนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วอะนุ่นไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นครูนะคะ แต่ว่าเราอะคือมาสายพิธีกร สายทำทีวี แล้วก็เป็นผู้ประกาศข่าวนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีทำรายการสอนภาษาอังกฤษสั้นๆ เล็กๆ เป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็พบว่าพอทำรายการไปเอ้ยมันมีประโยชน์ มันควรที่จะได้รับการนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆ มากขึ้น เราก็เลยโอ้โหจัดการเลยเตรียม proposal ทำเสนอรายการใหม่ๆ เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าอยากจะนำเสนอรูปแบบใหม่ ปรากฏว่าพอทำไปปุ๊บเนี่ยเคยโดนบอกกลับมาว่ารายการภาษาอังกฤษใครจะดูไอเราก็เลยแบบแต่เรายังอยากทำอะเราเชื่อว่ามันต้องมีประโยชน์ก็เลยคิดว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองทำเองก่อนแล้วกันนู่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนี่แหละค่ะของ English AfterNoonz นะคะคือลองทำรายการภาษาอังกฤษในแบบที่ย่อยง่าย เข้าใจได้สนุกด้วยแล้วก็ไม่ต้องเครียด
มาถึงจุดสำคัญบ้างดีกว่า คิดว่าสาวๆ หลายๆ คนเนี่ยน่าจะอยากรู้ถ้าตอนนี้กำลังฝึกภาษาอังกฤษกันอยู่นะคะ อะไรที่ทำให้ครูนุ่นเก่งภาษาอังกฤษ
อันนี้เดี๋ยวขอเล่าอย่างนี้ก่อนค่ะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยนุ่นคงจะเหมือนกับทุกๆ คนนะ จริงๆ แล้วนุ่นเป็นคนไทย 100%เกิดไทยโตไทย I was born and raised here in Thailand ก็ไม่ได้เรียนเมืองนอก แล้วก็ไม่ได้เรียนหลักสูตรอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเราอะใช้วิธีการฝึกเอง ฝึกฝนด้วยตัวเองแล้วก็ทำทุกวันตั้งแต่เด็ก คือจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมาเลยเนี่ยมันเริ่มจากว่าเราเคยเจอฝรั่งเนอะตอนสมัยเด็กๆอย่างเงี้ยอุ้ยตอนนั้นจริงๆต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมาก หันไปซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยก็คือผมดำตาดำอะเอาง่ายๆ บริบททุกอย่างคนไทยหมดเลย แล้วพอเราเจอฝรั่งครั้งแรกตอนนุ่นเด็กมากเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยว้าวอะนี่คือใครอะรูปร่างหน้าตาก็ไม่เหมือนผมทองตาฟ้าอย่าพูดถึงความหล่อสิคะ
ใช่ ชอบ
<laughs> คือเอาง่ายๆไม่มีอะไรเหมือนคนไทยเลยทั้งรูปร่างหน้าตาภาษาที่พูดรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวนะ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้คือเอเลี่ยนปะสำหรับเราอ่ะเขาคือเอเลี่ยนมากแล้วเรากลับกลายเป็นสนใจว่าทำไมถึงพูดภาษาเดียวกันไม่เข้าใจ
อืม
อันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยก็กลายมาเป็น passion ของนุ่นก็คือไอ้ความสนใจใคร่รู้ตรงนี้แหละ ฉันอยากจะคุยกับเธออะค่ะ แต่ฉันพูดภาษาไทยเธอไม่เข้าใจ ฉันต้องพูดภาษาอื่นกับเธอใช่ไหม อันนี้ก็เลยเป็น passion ของนุ่นเองเพราะนุ่นอยากเข้าใจเขาอยากคุยกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงคำถามถัดมานะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามถามแทนสาวๆทางบ้านละกัน ถ้าเกิดวันนี้นะคะ มีสาวๆทางบ้านที่ดูรายการครูนุ่นอยู่ แล้วกำลังอยู่ใน process ที่กำลังฝึกฝนภาษาอังกฤษให้เก่งอยู่ ไม่ว่าจะเพื่อการทำงานเพื่อชีวิตประจำวันเบลอยากให้ครูนุ่นแนะนำเคล็ดลับ แล้วก็เทคนิคส่วนตัวให้สาวๆเนี่ยได้รู้เพิ่มเติมเพื่อจะนำไปปรับใช้ดี
คือต้องบอกงี้ว่าเทคนิคเรามีหลายเรื่องมาก เดี๋ยวเราจะไปแตกต่อนะคะให้ฟังกัน แต่ว่าสิ่งที่คนอยากเก่งภาษาอังกฤษ หรือว่าอยากจะพัฒนาตัวเองต้องมีสำหรับนุ่นนะ อย่างแรกที่สำคัญเนี่ยคือคุณต้องมีเหตุผลก่อน คือต้องรู้ก่อนว่าอยากจะเรียนไปทำไม หรือว่าอยากจะเก่งไปทำไง เพราะว่าถ้าเราไม่มีเหตุผลเนี่ยก็ไม่มีแรงจะเรียนอะ
เรียกได้ว่าต้องมีเป้าหมายถูกต้องไหมคะ
ใช่ต่อให้มันง่ายอะค่ะ ก็ไม่มีแรงเรียนอยู่ดี เพราะไม่รู้จะเรียนไปทำไม ซึ่งตรงนี้ค่ะ เหตุผลของแต่ละคนไม่ต้องเหมือนกัน
อืม
เหตุผลของคุณอาจจะไม่เหมือนนุ่นก็ได้ บางคนนี่นะคะอาจจะอ่ะอยากดูซีรีส์แบบที่ไม่ต้องนั่ง
อืม อ่า ไม่ต้องเปิดครับ
ไม่ต้องมานั่งงมอ่านซับแล้วแทนที่จะได้มองหน้าพระองค์พระเอกหล่อๆอย่างนี้
เออ เออ
นะคะ ก็แค่นั้นก็ได้ หรือบางคนอาจจะแค่ว่าชอบฟังเพลงสากลแล้วอยากจะร้องตาม
อยากร้องตามให้ได้
อยากจะมี inner
feeling อ่ะแบบฉันเข้าใจว่ามันร้องมาสื่อความหมายนี้
ใช่ ถูกอ่ะหรือถ้าบางคนไม่นับดูหนังฟังเพลงทำสวนที่บ้านอ้าวก็อยากจะติดต่อส่งทุเรียนที่สวนเนี่ยไปขายเมืองนอก ก็อาจจะเป็นเหตุผลได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องถามตัวเองก่อนเลยนะคะ ต้องมีก่อนที่จะอยากเก่งเรื่องอะไรก็ตาม คือเหตุผลว่าทำไมล่ะอยากเก่งไปเพราะอะไร ตอบได้แล้วเราไปต่อกันได้ค่ะเรื่องนี้
มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ อันนี้ถามเผื่อสาวๆทางบ้านแล้วก็ตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยครูนุ่นเราจะเริ่มต้นยังไงดีคะ
ถ้าเราไม่เก่งหรือว่าอยากจะเก่งภาษาอังกฤษควรจะเริ่มต้นที่ settings ค่ะ
คืออะไรคะ
settings ก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรโทรศัพท์มือถือ คอมแอปพลิเคชันหรือว่าสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยค่ะ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน original setting ซะให้มันเป็นภาษาอังกฤษก่อน
เหมือนฝึกใช้ไปด้วย
ถูกต้องนะคะ เปลี่ยนทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะอยู่กับภาษาไทยเดิมๆ คือสิ่งสำคัญเนี่ยมันคือการที่เอาตัวเองไปอยู่ใน environment หรือว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราไม่เคยชิน สมมุตินะ pet lovers ชอบหมาแมวคุณลองไป join group นะคะ หรือว่าลองไปเข้าร่วมไปไลค์แฟนเพจนะคะ ที่เขาเป็นพวกแฟนเพจหมาแมวของฝรั่งดู หลังจากนั้นเนี่ยพอเราอยู่จนเราเริ่มชินขึ้น เราจะพัฒนาแล้วเราคุณจะพบเลยว่าโลกของเรากว้างขึ้น เราต้อง surround yourself ด้วยสิ่งที่เราอยากจะได้ ไปเอาภาษาอังกฤษให้มันอยู่รอบตัวให้หมด เพราะว่าไม่มีอะไรพัฒนาได้ใน comfort zone
สำหรับหัวข้อถัดมานะคะ เชื่อว่าอาจจะเป็นความกังวลหรือว่าเป็นสิ่งที่สาวๆไทยหลายๆคนเนี่ยต้องเจอเวลาจะฝึกพูดภาษาอังกฤษแน่นอน นั่นก็คือเรื่องของความมั่นใจนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจเลยไม่กล้าที่จะพูดเลยอย่างเงี้ยเราต้องเริ่มต้นยังไงก่อนคะครู
คือถ้าพูดถึงเรื่องของการพูดหรือการสื่อสารนะคะ มีคำตอบเดียวให้กับข้อนี้ ก็คือยังไงก็ต้องมั่นค่ะ ยังไงยังไงก็ต้องกล้า
<laughs> ยังไงก็ต้องมั่น
ถูกต้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าสมมุตินะคะว่าเราไม่กล้า มันก็จะไม่เคยรู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันแน่ หมายความว่าอะไร คุณอาจจะเก่งภาษาอังกฤษ จริง ๆ แล้ว skill ที่มีอยู่ที่เรียนมาหรือที่ลองฝึกมา มันอาจจะดีแล้วก็ได้ แต่ once เมื่อเราไม่เคยกล้าพูดออกไปแล้ว มันก็อยู่แค่ตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงยังไงเรื่องนี้คำตอบเดียวคือต้องกล้า
พูดถึงความมั่นใจนะคะ ซึ่งเมลก็เห็นด้วยมากๆเลยนะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย งั้นให้ครูนุ่นแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆที่เสริมสร้างความมั่นใจฉบับครูนุ่นนิดนึงละกัน
อ่ะโอเค อย่างแรกมันต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนเนาะเพราะว่าถ้าใจไม่มาแรงไม่มีค่ะ เพราะนั้นเนี่ยนุ่นว่าคำพูดที่เราบอกตัวเองอะทรงพลังมากนะ ใช้เสียงของตัวเองก่อนเนี่ยแหละค่ะ คุยกับตัวเองว่าโอเค I can do it I can handle it อะไรเงี้ยฉันรับมือกับมันได้ ฉันเอาอยู่ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรามี inner เราใช่ไหมคะ ใจเรามาแรงเรามี เสร็จปุ๊บอะไรก็ตามที่คุณทำแล้วคุณมั่นใจนะ ใส่เต็มให้หมดค่ะ อย่างเช่นว่าเสื้อผ้าหน้าผมต้องเป็นยังไงไลฟ์สไตล์แบบนี้ฉันชอบแบบนี้ อะไรที่ทำเรามั่นใจอะค่ะ แต่งตัวต้องชุดนี้ ผมก็ต้องทำผมแบบนี้ลุคนี้แล้วมั่นใจทำไปค่ะ Please feel free to do so. You just do it because it's you. มันคือเราใช่ไหมคะ เรารู้จักตัวเองดีที่สุด
และในวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในรายการของ Sunsilk เนอะอยากจะให้คุณนุ่น example นิดหนึ่งยกตัวอย่างความมั่นใจสไตล์สาว Sunsilk นะคะ เป็น keyword หรือว่าเป็น message สั้นๆ เพื่อบอกสาวๆ ที่อยู่ทางบ้านตอนนี้ก็ได้ค่ะ
ดีเลยค่ะ ถ้างั้นก็ต่อเนื่องจากเรื่องที่เราคุยกัน Everything you want is on the other side of fear.
อืม
ทุกอย่างที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะได้เนี่ยนะคะ มันอยู่อีกฟากหนึ่งของความกลัวหมายความว่าคุณก็ต้องก้าวข้ามมันไปก่อน and it's gonna be yours แล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นของคุณเอง
ก็ผ่านไป2หัวข้อแล้วนะคะ ในหัวข้อที่3เนี่ยเราต้องเรียนรู้อะไรต่อไปคะ
เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดค่ะ อันนี้สำคัญเลยเป็น skill ที่คุณต้องมี ขอเรียกว่าเป็น active learning ละกัน มันคือการเรียนแบบที่ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอให้ใครมาป้อนให้ ไม่ต้องรอให้ใครมาสอนมาจัดให้ แต่ว่าสมัยนี้ค่ะ ยิ่งในยุคแบบนี้ด้วยยุคที่ทุกคนก็คือ เราสามารถเข้าถึงคลังความรู้ได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที
พูดถึงเรื่องของคลังข้อมูลแล้วก็แหล่งเรียนรู้นิดนึงดีกว่า ไหนๆวันนี้คุณครูก็อยู่กับเราแล้ว ให้คุณครูแนะนำถึงคลังข้อมูลคลังแสงของคุณครูแหล่งเรียนรู้ที่สาวๆจะตามไปเรียนรู้ได้ดีกว่าค่ะ
ต้องขอบอกว่าคลังที่ดีที่สุดมันก็คือทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเนี่ยแหละค่ะ บางครั้งมันอยู่ใกล้เรามากจนเรามองข้ามมันไปเอง เรามองไม่เห็นมันเองหรือเปล่า เช่นนะคะ เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าเราเริ่มต้นที่ setting ใช่ไหมคะ
ใช่
ตื่นมาแล้วคุณยังเจอเลื่อนปลุกไหม ก็จะต้องเจอว่า snooze แล้วค่อยถามตัวเองจากนั้นไหมคะว่า snooze แปลว่าอะไร ถัดออกมาหน่อยสมมติออกจากบ้านไปขึ้นรถไฟฟ้า จะเจออะไรคะ Please mind the gap between train and platform อะไรอย่างเงี้ย บางทีการไปช้อปปิ้งไปร้านไปนู่นไปนี่แล้วเนี่ย เจอ product อะสมมตินะเนี่ย เราใช้ product ปุ๊บเนี่ย เคยพลิกมาดูข้างหลังไหมคะว่าเฮ้ย มันมีอะไรให้เราเรียนรู้จากสิ่งนี้บ้าง มันคือการเริ่มที่จะมองอะไรให้เห็นความรู้ใหม่ๆ เห็นทักษะใหม่ๆ มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเราแหล่งเรียนรู้คืออะไร มันคือทุกสิ่ง แล้วนี่ไม่นับว่าอันนี้คือเราพูดถึงโลกออฟไลน์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แน่นอนพอเป็นโลกออนไลน์ปุ๊บเนี่ยอยากจะจิ้มอยากจะไป search อะไรในออนไลน์เนี่ยมีครูนะคะ หรือว่ามีchannel อะไรที่เก่งๆ ที่เขาชำนาญเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ยเยอะมากๆ เช่นเดียวกันเรื่องของภาษาอังกฤษก็จะมีครูหนึ่งในนั้นก็คือนุ่นนะคะ สามารถไปติดตามกันได้
ติดตามได้นะคะเคล็ดลับเทคนิคเยอะมากๆค่ะสาวๆ
ใช่ แจกฟรีค่ะ ทุกคลิปดูฟรีไปค่ะ
มาถึงหัวข้อที่4กันบ้างละกันครึ่งทางแล้วเนาะสำหรับหัวข้อที่4สาวๆต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมคะ
ค่ะ อันนี้ก็สำคัญมากค่ะ ความผิดพลาดคือครูที่ดีค่ะ เป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องของความกล้าที่เราคุยกันไปก่อนหน้า คือพอเรากล้าที่จะพูดแล้วเนี่ย เราต้องกล้าที่จะผิดด้วย
ต้องยอมรับด้วยแหละเพราะบางทีเราพูดเราก็แบบถ้าผิดแล้วทำยังไงกลัวจังเลยอ่ะ
ถูกต้องเพราะว่าจริงๆเราไม่มีใครอะนะคะที่มาถึงปุ๊บเก่งเลย เช่นนะยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติถ้าเราจะทำกับข้าวอย่างเงี้ยนุ่นอย่างเงี้ยอบคุกกี้ครั้งแรกเนี่ยเราก็อยากใช่ไหมมี feel แบบเบเกอรี่
เราดูมาทำง่ายจังเลยทำไมเขาทำกันง่ายๆเนาะ
คุกกี้ช็อกโกแลตเรากลายเป็นซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันแน่นอนค่ะ ทุกคนต้องมีครั้งแรกเราก็ต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งนี้แหละที่มันจะบอกเราเองว่าอ๋อคราวหน้าก็คือไม่ทำนะ ไม่ใช่แบบนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะคือสิ่งที่ต้องเริ่มต้นก่อนคือว่ากล้าผิดนะแต่ผิดแล้วเอามาปรับนะอย่างน้อยที่สุดมันก็เข้าใกล้ความถูกไปอันนึงแล้วล่ะ
น่าสนใจไหมคะ4หัวข้อผ่านไปแล้วเรามาดูหัวข้อสุดท้ายจากครูนุ่นกันบ้างดีกว่าว่าวันนี้ครูนุ่นพกอะไรมาแชร์กับสาวๆอีกคะ
การเรียนรู้ยุคนี้นะคะมันไม่มีหลักสูตรตายตัวแล้วอะคือต้องเรียกว่าเป็นยุคของ Customize นะทุกอย่าง customize ทุกอย่าง on demand เหมือนเวลาเราจะดูอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะคัดกรองตามความชอบของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเอาไปแล้วบางครั้งถ้าจะบอกว่าการเรียนต้องมานั่งจด
เป็นหลักสูตรตามหลัก้สูตรเขาเรียกว่า
โอ นั่งท่องต้องเป็นแบบนี้เรียนอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปอันนี้ปูพื้นฐานด้วยอันนี้ จริงๆนุ่นว่าสมัยนี้นะ มันกลายว่าทุกอย่างพอมัน on demand อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถ matching blend in เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราได้เลย เอาไปแล้วที่จะบอกว่าโอ๊ยไม่มีเวลาเรียนอะแต่ละคนไม่จำเป็นต้องมีหลักสูตรที่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเหมือนสะพานเนาะที่เชื่อมความเข้าใจให้คนสื่อสารกัน เพราะฉะนั้นต่อให้นะคะ grammar เราไม่เป๊ะ100%สำเนียงเราก็ไม่ได้เป๊ะแบบ native พูดแล้วแบบโอ้โห posh accent หรือ no มันไม่เกี่ยวสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณมีวิธีที่จะสื่อสารเขาเข้าใจตรงกัน เข้าใจตรงจุด
นั่นคือคีย์เนาะ
ถูกต้องแค่นั้นเท่ากับว่าภาษาเนี่ยได้ทำหน้าที่ของมันอย่างดีที่สุดแล้ว
ก็เรียกได้ว่าเป็น 5 เทคนิคที่ดีมากๆเลยนะคะ ก่อนจบ 5 เทคนิคนี้ขอรบกวนครูอีกสัก example หนึ่งแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อยากให้ครูช่วยบอกสำนวนละกันแบบคำเปรียบเปรยเหมือนอย่างของคนไทยเขาก็จะมีสุภาษิตต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผมเก๋ๆที่คิดว่าสาวๆไปปรับใช้ได้สักหนึ่งอันละกันค่ะครู
โอเคเลยค่ะ รู้สึกว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วมันไม่ตัช <laughs> มันบงอ่ะ มันไม่โอเคฝรั่งจะบอกว่า you are having a bad hair day คุณกำลังมีวันที่ผมพังมาก อะไรที่มันผิดพลาดไปหมดหรือมันบ้งไปหมดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ดี และสุดท้ายคือถ้าเกิดคุณพยายามตัชแล้วมันเครียดเกินไป ก็อย่าลืมค่ะ let your hair down ก็คือปล่อยผมเหมือนเรารัดผมตึงๆทั้งวันนะคะแน่นๆ
เราก็ปวดหัวค่ะ
ถูกต้องแล้วพอปล่อยมารู้สึกไงคะ
relax
เห็นปะ อันนี้แหละค่ะคือเป็นสำนวนผมเนาะแล้วก็เป็นสำนวนที่อยากจะให้ทุกคนนะเอาไปใช้จริงๆด้วยค่ะ
อืม เอาละค่ะสำหรับคลาสเรียนของเราในวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเมลได้เทคนิคจากครูนุ่นเยอะมากๆเลยทั้งในเรื่องของความมั่นใจเรื่องของเทคนิคการฝึกภาษานะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภาษาก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเลยอยู่ที่ว่าเราจะหยิบและเลือกนำพาตัวเองไปอยู่ในจุดตรงนั้นหรือเปล่านะคะ
ต่อให้เรามี material พร้อม เทคนิคเราพร้อม แต่ถ้าไม่มั่นมันก็อยู่แค่นั้น มั่นใจแล้ว step ต่อไปอะไรอะไรก็สบาย
วันนี้นะคะเมลก็ต้องขอขอบคุณครูนุ่นนะคะ English AfterNoonz มากๆเลยที่มาสอนเคล็ดลับนะคะ
ค่ะ
5 เทคนิคเก่งภาษาได้โดยใช้ไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันนะคะให้สาวๆแล้วก็เมลเนี่ยได้เรียนรู้นะคะและก็ที่สำคัญเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ Sunsilk นะคะที่จัดรายการดีๆแบบนี้มาสอนเมลแล้วก็สาวๆ Sunsilk นะคะและที่สำคัญอย่าลืมมาติดตามนะคะว่าหลักสูตรถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรมาต่อจุดความรู้ให้กับผู้หญิงยุคใหม่ในรายการกล้าท้าฝัน Sunsilk ฝึก Sis ผมสวยมั่นใจอะไรก็เป็นไปได้แล้วพบกันใหม่ในคลาสเรียนหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บายครับ
เหมือนอย่างที่ครูนุ่นบอกนะคะว่าเราสามารถฝึกฝนหาความรู้ได้จากสิ่งต่างๆรอบตัวเราเองไม่ต้องกลัวที่จะผิดพลาดเพราะถ้าเราทำผิดพลาดไปและหยิบสิ่งนั้นมาแก้ไขมาปรับปรุงใหม่ความผิดพลาดนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นครูที่ดีและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความมั่นใจค่ะอย่าไปกลัวที่จะพูดค่ะ